ครับผมสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 นะครับผมก็ตื่นกันตั้งแต่ 4:00 นะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวที่จะออกไปที่หน้างานเพชรบุรีกันนะครับตอนนี้ก็ ของและเครื่องมือทุกอย่างเราก็เตรียมพร้อมขึ้นรถไปหมดแล้วนะครับผม นี่นะผมก็เอาไอเปียไปด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้งานส่วนใหญ่จะเป็นงาน วาง footing ตั้งตอม่อนะครับแล้วก็เทปูน footing นะครับเพราะว่าเราได้โทรสั่งปูนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงปลายทางเราไปเจอกันที่หน้างานเพชรบุรีครับ ครับผมสวัสดีกันตอนเช้านะครับผมก็หลังจากที่เราได้ออกมาจากที่บ้านเมื่อตอน 4:00 กว่าๆนะครับผมก็ตอนนี้มาถึงที่หน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณ 8:30 นะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวทำการเอาของเครื่องมือทั้งหมดลงจากรถนะครับแล้วก็เตรียมที่จะตีผังบ้านนะครับผมก็ตรงบริเวณนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่ของลูกค้าที่จะให้เราได้ทำการปลูกบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เต็มๆกัน ตรงนี้นะครับผมที่ลูกค้าจะให้เราทำการปลูกบ้านก็คือด้านหน้าบ้านจะอยู่ทางด้านนี้นะครับหันหน้าบ้านมาทางด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังบ้านหันไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนจะอยู่ฝั่งด้านนี้ห้องโถงอยู่ด้านนี้แทนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะขุดท่อส้วมไว้ด้านหลังตรงด้านนู้นนะครับผม โอเคครับถ้าเดี๋ยวยังไงตอนนี้เตรียมตัวขนของเอาเครื่องมือลงแล้วเตรียมไปซื้อเสาปูนนะครับผมเพื่อทำเป็นฐานตอม่อด้านล่างนะครับผมเพราะว่าบ้านหลังนี้จะยกพื้นสูงจาก พื้นดิน1 เมตรนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันก่อน ตัวบ้านตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่6 คูณ 4 เมตรนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการเริ่มตีผังตามตำแหน่งนะครับผมก็คือโดยการเอาเอ็นขึงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไล่ตำแหน่งของ footing นะครับ footing ของเราจะมีขนาดอยู่ที่60 คูณ 60นะครับแล้วก็มีความหนาของปูนอยู่ที่30 เซนนะครับก็คือ เสาตีนช้างจะถูกคอนกรีตที่เราเทเป็น footing ตัวนี้ครับทับไว้อยู่ที่30 เซนนะครับป้องกันการถอนตัวของ ลมนะครับหรือแรงกระทำอะไรใดๆนะครับของตัวบ้านนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ footing เนี่ยเราจะกดเข็มหกเหลี่ยม1 เมตรอีก1ต้นด้วยนะครับเพื่อกันทรุดนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ดินตรงนี้ลูกค้าเพิ่งถมขึ้นมาใหม่ประมาณ50 เซนนะครับก็เลย จะต้องกดเข็มนะครับตอนนี้ผมก็ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะครับผม และส่วนตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือให้น้องโบ๊ทนะครับน้องโบ๊ทกับน้องนันนะครับผมช่วยกันประกอบแบบ footing ที่เราได้ตัดไว้จากที่บ้านนะครับผมมาประกอบที่ท้ายรถนะครับผมตอนนี้นะครับ
ในเบียร์ของกินล้อมรอบที่พักอาศัย
เต็มไปด้วย
ปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ดาว5 ดาว
ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการตีตำแหน่ง footing นะครับของแล้วก็ตำแหน่งผังที่เราจะทำการลงตอม่อและทำ footing สำหรับเพื่อตั้งเสานะครับผมตอนนี้ก็ในจุดที่เป็นส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงจุดนี้1จุดนะครับแล้วก็ ตรง จุดนี้1จุดนะครับจะเป็นในส่วนของเสาหลังคาลงรถด้านหน้านะครับ3เมตร แล้วก็ตรงนี้นะครับต้นนี้1ต้นตรงนี้1ต้นจะเป็นในส่วนของระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวบ้านนะครับผม ก็ระยะตรงนี้3เมตร3เมตรนะครับแล้วก็จากตอม่อตัวที่1มาตัวที่2ตัวนู้นนะครับตัว1 2 3ระยะตรงนี้อยู่ที่2เมตรคูณ2เมตรนะครับ2เมตร2เมตร โอเคครับตอนนี้ตีผังเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไมโครเริ่ม <coughs> ทำการขุดแนวกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการขุดตำแหน่งของ footing เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมด11หลุมนะครับผม footing ก็คือจะมีในส่วนของที่เป็นตัวบ้านนะ9หลุมแล้วก็ที่ขึ้นมารับระเบียงด้านหน้าบ้านอีก2ต้นนะครับ2หลุมนะครับผมแล้วก็ที่เป็นเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือลูกค้าให้ขุด เพื่อที่จะทำบ่อส้วมนะก็คือลูกค้าจะใช้เป็นวิธีก่ออิฐบล็อกแทนนะครับผมจะไม่ใช้ ปอกส้วมนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างเต็มเร็วเพราะดินตรงนี้เป็นดินทรายนะครับลูกค้าบอกว่าเต็มเร็วมากถ้าใช้บ่อกลมนะครับผมก็เลยให้ทางเราขุดให้นะครับกว้างประมาณ1.20 เมตรคูณ2เมตรนะครับผม เพื่อเดี๋ยวลูกค้าจะมาก่ออีกทีภายหลังนะครับก็เพราะทางนี้ตรงนี้ทางเราไม่ได้รับก่อนนะเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับเวลา ก็เนี่ยนะครับผมตำแหน่งของเสาทั้งหมดนะครับก็คือขุดเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปรอ เสาเข็มที่น้องแบงค์กำลังไปซื้อมานะครับเดี๋ยวให้ เอาเข็มมาปุ๊บเราจะทำการกดลงไป1เมตรนะครับเพื่อป้องกันบ้านทรุดตัวเลยเร็วนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เพิ่งถมใหม่นะครับ ดูได้จากพื้นดินตรงนี้นะครับเพิ่งถมได้ประมาณสักประมาณปีเดียวนะครับเราก็เลยต้องกดเข็มเพิ่มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเรา รอเสาเข็มมาก่อน อันนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราได้ <coughs> กดเข็มทั้งหมด11ต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้น้องโบ๊ทนะครับไล่วางตำแหน่งของ แบบ footing นะครับที่เราได้ทำมาไว้จากที่บ้านนะครับก็คือ60 60 60นะครับลึก30เซนนะครับโดยปูนนะครับจะอมหัวเข็ม10เซนนะครับแล้วก็จะมีความหนาอยู่ข้างบน หัวเข็มอีก20เซนเท่ากับ20เซนนะครับผมเท่ากับ30เซนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเสาตีนช้างมานั่งตรงหัวเข็มนะครับเสร็จแล้วเราจะวางตะแกรงก่อนเราวางตะแกรงไมเมกก่อนวางตะแกรง footing เสร็จแล้วเอาหัวเข็มเอาเสาตีนช้างวางเลยแล้วเทปูนทับทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ ไล่ด้านข้างของฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเหลือแค่เอา เหล็ก footing ที่อยู่ตรงนู้นนะครับมาวาง แล้วก็ตอนนี้กำลังไล่แนว ด้านข้างนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2นะครับผม ปูนนัดไว้ตอน3 โมง เดี๋ยวขอตัวรีบไปช่วยก่อน ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเลิกเย็นนะครับเพราะว่า มีปัญหาหน้างานนะครับก็คือว่าปูนมาเร็วแล้วก็ติดงานของ เกตถนนนะครับก็เลยเสียเวลาไปประมาณครึ่งวันแล้วก็ มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายโมงนะครับก็คือไฟดับทั้งหมดเลยก็เลยทำให้ได้งานแค่ เวียนเสแค่3 เส้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะต้องเวียนเสให้เสร็จทั้งหมดทั้ง ทุกด้านนะครับที่ทำแบบและตั้งใจไว้นะครับว่างานเราจะให้เสร็จทั้งหมดครับแต่ปรากฏว่ามันไม่เสร็จนะครับ ก็เลยได้แค่เพียงประมาณเท่านี้นะครับผม นี่ครับให้ดูงาน ก็เดี๋ยวมา ลุยกันใหม่ก็คือประมาณวันที่ อีกประมาณ4 วันนะครับอีกประมาณ4 วันก็คือเราจะไปเก็บงานที่หน้างานปากน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จเก็บงานที่หน้างานปากน้ำเสร็จแล้วก็จะมาลุยต่อที่ตรงนี้ก็คือจะมาลุยกันเต็มสูบ กำหนดเสร็จหลังนี้นับไว้ประมาณ15 วันนะครับคือหลังนี้จะต้องสร้างให้เสร็จนะครับก็คือบ้านน็อคดาวน์จะมี1ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวแล้วก็มีห้องโถงมีระเบียงด้านหน้าพร้อมหลังคาจอดรถขนาด3x6 เมตรอีกหนึ่งหลังนะครับผมในราคา 300,000 บาทนะครับผม 300,000 ทั้งค่าของค่าแรงแต่ว่าราคานี้มีแค่ตอม่อ footing นะครับแต่ว่าไม่รวมพื้นนะครับเพราะว่าพื้นทางลูกค้าไม่ได้เทนะครับก็คือซึ่งตอนแรกมีเทพื้นแต่ว่าลูกค้าให้เอา พื้นออกแล้วก็มาเสริม ตรงในส่วนของระเบียงที่เป็นระเบียงด้านหน้าเนี่ยครับเอามาต่อเป็นหลังคาจอดรถ แทนนะครับผมเพราะว่าพื้นลูกค้าบอกเดี๋ยวเททีหลังได้นะครับก็โอเคเราก็สับเปลี่ยนกันได้นะครับว่าความต้องการของลูกค้านะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างและช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับ